การสวดมนต์หรือสวดพระปริตรนั้นเป็นประเพณีนะครับ มีมาแต่โบราณกาล ท่านใด ถ้าสวดมนต์เป็นนิจด้วยจิตเป็นกุศล ท่านนั้นถือว่าเจริญตามสาธุนรธรรม4ประการที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะครับ ยาตานุยายีจะภวาหิมานวะ อลัญจปานิงปริวัชยัสสุ มาจัสสุมิเตสุกทาจิทุพิ มาจะวสังอสตินังนิคัจเฉ แปลความว่า คนดีนั้น จะมีธรรมะ4ประการเรียกว่าสาธุนรธรรม คือ 1. เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า 2. เป็นคนมีความกตัญญูไม่แว้งกัดผู้มีพระคุณ 3. ไม่ประทุษร้ายมิตรไม่ว่าในการใดๆ และ 4. ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความไม่มีสติหรือตามคนที่ไม่มีสติ สรุปสาธุนรธรรมก็คือ ให้เราเดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า มือที่เคยเลี้ยงมาจงอย่าเผา อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเรา อีกคนเขาไร้สติอย่าริตาม การสวดมนต์โดยเฉพาะสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ถือว่าเราเดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า บรรพชนคนไทยบรรพบุรุษของเรา ท่านรักษาดีเดิมท่านเติมดีใหม่ ท่านสวดมนต์เป็นนิจ ท่านมีจิตเป็นกุศล เพราะพระปริตธรรมนั้นมีอานิสงส์จริงๆนั้นใครก็ตามแต่ ที่ไม่เห็นดีไม่เห็นงาม ก้าวล่วงจ้วงจาบการสวดมนต์อย่างเช่นสวดมนต์ข้ามปี ก็ถือได้ว่า เขาไม่เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาให้ถ่องแท้ มัวแต่จ้องจับผิด มีจิตเป็นอกุศล พ่นพรุสวาทเพราะว่าเขาขาดปัญญา แล้วก็ด้อยค่าประเพณีโจมตีการสวดมนต์ข้ามปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในลักษณะดังกล่าวนี้ ใครก็ตาม พระพรหมจะไม่ปราณี ผีก็จะพากันโกรธา เทวดาท่านก็จะสาปแช่ง เพราะฉะนั้นในสาธุนรธรรม4ท่านจึงเตือนไว้นะครับ ข้อที่4ก็คือมาจะวสังอสตินังนิคเฉ แปลว่า พวกคนเขาไร้สติอย่าไปริตาม ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามสาธุนรธรรม ก็คือไม่เดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้า มือที่เลี้ยงเรามาก็พากันเผา มุ่งแต่จะทำร้ายพวกพ้องมิตรของเรา ที่สำคัญ คนโง่เขลาไร้สติพากันไปริตาม ความวิบัติขัดสน ความหายนะเดือดร้อนนอนทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับเรา เรื่องนี้ไม่ควรประมาทนะครับ ดังนั้นการสวดมนต์ข้ามปีหรือว่าสวดพระปริตรจึงมีพลานิสงส์มากนะครับ เพราะพระปริตรท่านแปลว่าเครื่องคุ้มครอง ก็คือป้องกันอันตรายภายนอก มีโจรมียักษ์มีสัตว์เดรัจฉาน และก็ป้องกันอันตรายภายในมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น อานิสงส์ที่ได้จากการสวดพระปริตรนี้ บังเกิดขึ้นจากอานุภาพของพระรัตนตรัย และเป็นผลของการเจริญเมตตาภาวนานะครับ ทั้งนี้เพราะพระปริตรได้กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย และการเจริญเมตตาเป็นหลัก ดังนั้น ผู้หมั่นสาธยายพระปริตรจึงได้รับพลานิสงส์ต่างๆอย่างเช่นประสบความสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองได้รับชัยชนะแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย มีสุขภาพอนามัยดี และมีอายุยืน ดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสไว้ว่า เธอจงเจริญพุทธานุสติภาวนาที่ยอดเยี่ยมในภาวนาธรรม เพราะผู้เจริญภาวนานี้ จักสมหวังดังมโนรส และที่ตรัสไว้ว่าพวกอมนุษย์ ที่ต้องการจะทำร้ายผู้เจริญเมตตา ย่อมประสบภัยพิบัติเอง เหมือนคนที่ใช้มือจับหอกคม ย่อมได้รับอันตรายจากการจับหอกฉะนั้น ดังนั้นประโยชน์หรืออานิสงส์จากการสวดมนต์เนี่ย มีมหาศาล ในคัมภีร์อรรถกถา พบเรื่องอานุภาพพระปริตรสามารถคุ้มครองผู้สวดได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกยูงทอง พระองค์ได้หมั่นสาธยายโมรปริตร ที่กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้า ทำให้แคล้วคลาดจากบ่วงที่นายพรานดักไว้ และก็เรื่องในสมัยพุทธกาลนะครับ มีภิกษุ500รูปไปเจริญภาวนาในป่า ได้ถูกเทวดารบกวนจนกระทั่งปฏิบัติธรรมไม่ได้ ต้องเดินทางกลับเมืองสาวัตถี ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเมตตาปริตรนะครับ เมตตาปริตรก็กล่าวถึงการเจริญเมตตา ครั้นภิกษุเหล่านั้นหมั่นเจริญเมตตาภาวนา เทวดาจึงมีไมตรีจิตตอบด้วย แล้วก็ช่วยพิทักษ์คุ้มครองให้ภิกษุเหล่านั้นปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก นอกจากนี้แล้ว อานุภาพพระปริตรยังสามารถคุ้มครองผู้ฟังได้อีกด้วยนะครับ ดังพบที่เรื่องในคัมภีร์อรรถกถานะครับ กล่าวว่าในสมัยพุทธกาล เมื่อเมืองเวสาลีประสบภัยสามประการ ก็คือความอดอยากแร้นแค้น การเบียดเบียนจากอมนุษย์ การแพร่ของโรคระบาด พระพุทธเจ้าได้รับนิมนต์เสด็จไปโปรด พระองค์รับสั่งให้พระอานนท์สวดรัตนปริตร ที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย ภัยดังกล่าวในเมืองนั้นก็จึงสงบลง แม้ในอรรถกถาอีกคัมภีร์หนึ่งนะครับ ก็มีเรื่องเล่าไว้ว่าในสมัยพุทธกาล เด็กคนหนึ่งจะถูกยักษ์จับกินภายใน7 วัน พระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้ภิกษุสวดพระปริตรตลอด7 คืน และพระองค์ได้เสด็จไปสวดด้วยพระองค์เองในคืนที่8 เด็กนั้นก็สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติของอมนุษย์นั้นได้ แล้วก็มีอายุยืนถึง 120 ปี บิดามารดาจึงตั้งชื่อเด็กว่าอายุวัฒนกุมาร ซึ่งแปลว่าเด็กผู้มีอายุยืน เพราะรอดพ้นจากอันตรายดังกล่าว ดังนั้นเราพึงตั้งจิตให้ใส ตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศล เราเจริญมนต์คือสวดมนต์ข้ามปี ด้วยจิตของเราที่เชื่อมั่นในอานุภาพของพระรัตนตรัย และเราก็ตั้งใจเจริญเมตตาภาวนา อานิสงส์จากการสวดมนต์ข้ามปีมีแน่นอน การสวดมนต์ข้ามปีดิถีเลิก สวดเพื่อเบิกชัยโชคโฉลกสี สวดรับพรส่งเสริมเติมความดี สุขทวีประสบผลมงคลชัย อานุภาพพระพุทธมนต์ดลประสิทธิ์ เสกชีวิตบุญปรากฏสุขสดใส ปราศจากเคราะห์โศกโรคเวรภัย ไปที่ใดให้แคล้วคลาดปราดหมู่มาร การสวดมนต์ข้ามปีดีทั้งนั้น รับสุขสันต์วันปีใหม่ได้แก่นสาร ให้เจริญฟูเฟื่องเรื่องการงาน เทพประทานพรชัยให้ได้ดี การสวดมนต์ข้ามปีราศีใส ให้เจริญไกลร่มเย็นเป็นเศรษฐี รับเสน่ห์มหามงคลดลทวี ให้โสภีปลอดโรคโชคอำนวย การสวดมนต์ข้ามปีนี้ศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานจิตรับปีใหม่ให้ใสสวย เจริญลาภ ยศเลิศล้ำให้ร่ำรวย เทพโปรดช่วยให้สุขสันต์นิรันดร์เทอญ